สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางเนาะครับ มารับชมโค้งสุดท้ายพี่น้องครับ ปู่อยู่กู่แก้วเนาะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับผม ครับ มาฟังนำกัน มาให้ปู่ย้ำให้เนาะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ครับ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่งท่านผู้ชมครับ ไร้ฝนเนาะครับ มีแต่ฮ้อนระบาดนี่เนาะครับผม อ๋อ มาฮอดมาถึงแล้วครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปฟังนำกัน ปู่จะย้ำชุดใดนะครับ เปลี่ยนแปลงบ่ หรือปู่จะให้เน้นตัวใดนะครับ เดินทางมาแล้วมื้อนี้นะครับผม เอาเข้าไปหาปู่นำกัน เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมครับ ตัวเลขของปู่งวดนี้ไม่หลายคู่ บ่หลายตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อ๋อ ครับ เพื่อได้ร่วมสร้างหอระฆังนำปู่นะพี่น้อง ปู่ว่าจะแล้วบ่น้อ <laughs> นี่ครับ หอระฆังท่านผู้ชมครับ ยังไม่เสร็จเด้อพี่น้องเด้อ ยังทันได้เสร็จนะครับเนาะ ก็ยังขาดอยู่ ปู่ว่านะครับ ยังขาดอยู่เนาะพี่น้อง ปู่ว่ายังขาด ยังทันได้แล้วเนาะครับ หาได้โชคได้หมานงวดนี้ละปู่ว่าเนาะครับผม ครับ FC นะครับ นี่ก็ FC ร่วมกันซอยกันเนาะครับเนาะ ครับ ชื่อเสียงจะได้ก้องกังวานคือระฆังนี่แหละพี่น้องนะครับ ปู่ว่าเอาหาได้โชคงวดนี้เนาะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับท่านผู้ชม มาฟังนำกัน โค้งสุดท้ายปู่จะย้ำให้ชุดไหน เลขธูปบ่าวเฒ่ากระทายให้ FC เบิ่งแล้วนะครับ เลขธูปก็ยังอยู่อยู่ เอาครับ เลขธูป สาธุเด้อนะครับ เบิ่งอีกรอบ เลขธูปนี่ 138 สาธุเด้อนะครับเนาะ ครับ ให้เข้าสามตัวตรงๆ ให้ FC ให้แฟนคลับทั้งช่องเพิ่นได้โชคได้หมานนะครับเนาะ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นได้เฮ นี่ครับผม <laughs> ครับ เอาไปหาปู่นำกัน
บ่ค่ะปู่
กราบนมัสการครับปู่
เนี่ย เจริญ
ครับผม โค้งสุดท้ายมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำนี่ละปู่
ย้ำก็ย้ำ ย้ำละ
นี่ละ
ลองเบิ่งดู
ครับผม
ย้ำก็ได้ ตัวนี้คิดว่ามั่นใจเด้อบาดนี้
มั่นใจเล่นบ่ปู่
เลขนี่ตัดออกก็ได้
ตัดออกบ่ปู่ จังได๋
ก็ว่าแต่เฮาเนาะ เบิ่งเฮาว่าอันนั้นก็
ครับ
เพิ่นชื่อว่าละจังน้อยเพิ่นสิด่า
บ่หลายโตเด้ล่ะปู่
ก็บ่ตัดก็ตัวนี้ก็ ตัวนี้เอาตัว 51 นี่ เอา 7 มาเป็นหลักร้อยเด้อเพราะว่านะ
โอ้
เขียนให้เขาเจ้าใหม่ซะ
ครับปู่
ค่ะ
ครับ
เลขบ่เล่นหลาย ก็ได้เล่น 5115
5115 เท่านั้น
กัน 61
เอา
ค่ะ
เล่นเท่านั้นกับมาเล่น
ครับ
38 นี่
38 เลขธูปนี่บ่ปู่
ที่ว่า 5115 5115 นี่ละมานี่
ปู่จะบ่ 5775 บ่ จังได๋ปู่คือมั่นใจ 51
มัน 75 คือเฮาออกไปจังซี่ เขาเจ้าก็สิซื้อแล้ว
ครับปู่
ข้อยก็เว้าพื้นคำว่าอันนั้นมาตกบาดนี้หั่น
ครับ
คำว่าเขาเจ้าบ่ทันได้ซื้อนี่ ข้อยอยากให้ลบออกเลยนี่ สองตัวนี่
71 75 นี่ตัด ให้เหลือ 51
เออ แม่น
กัน 61 5115 กัน 61 เท่านั้น
เออ แต่ใส่ 751
751
เด้ สามตัวเด้
ค่ะปู่
บ่ให้บ่ให้สวนกลับหกประโยคหั้นนะ
ครับปู่ เอาตรงๆ เลย
อย่าเห็นเล่นตรงๆ
751 ใส่ละ
เออ
เอาเขียนให้เอฟซีเพิ่นก่อนท่านผู้ชม ปู่ว่าให้เขียนเอาตัวนี้
751 ไป
751 ติปู่
651 เอาซ้อนอีกก็ได้ หลักร้อยมันเนาะ บ่เป็นหยังดอกแม่นบ่
ค่ะปู่
ครับปู่
เฮาใส่เผื่อไว้สิ
ปู่ว่าให้เน้นนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ
751 บ่ปู่ เขียนใส่นี่ท่านผู้ชม 651 บ่ปู่
แม่น
อันเน้นคือเน้น 51 กับ
5115 เราเว้าง่าย มันก็ 51 หั่นละ
กับ 61 บ่ปู่
เออ ตัวกัน 61
ครับ
61 นี่ก็กลับไปเด้อตัวกัน
เอาพี่น้อง
เอาเท่านั้นล่ะ
ปู่เปลี่ยนให้มันเน้นชุดนี้ได้อ บ่าวเฒ่าจะวงให้
แม่น คำไผบ่ได้ บ่ทันได้ซื้ออยากกาออกซ้ำนี่ พวกนี้
โอ้ ให้เน้น 5115
แม่น เล่นคู่เดียวแล้ว
นี่ครับ ตัวกัน ท่านผู้ชม ลองคือตัวนี้
61 นั่นน่ะ อันนี้คือเลขธูปนี่เฮาก็
กับ 38 มันบ่ปู่ เอานี่
แม่น เนี่ยเลขอันสามตัวมา
ครับ
สองตัวนี่ เนี่ย
มี 0 มี 2 มี 5
แม่น
มันจะมานี่ละปู่ 05
เออ ผมนี่ เฮาสิมา เฮาสิได้ข้างหนึ่งแล้วล่ะตัวนี้ ฮะ บ่สิมา 05 ก็ได้ 25 ก็ได้นะ
เอา 38 อีกคู่หนึ่งเนาะปู่เนาะ
สิเป็น 15 นี่ก็ได้ครับ เฮาเก่งหนึ่ง เลขเก่งหนึ่งมันก็มา 15 เก่ง 0 ก็มา 05 เก่ง 2 ก็มา 25 อะนะ หรือว่ามันไปสองอันใดก็อยู่นี่มาสองตัวแล้วนี่ แต่ว่าเจ้าสิไปอยู่ไสนี่
ครับ
เออ แต่ว่า
ปู่ ถ้า 571 ให้เปลี่ยนมาเน้นที่ 751 ตรงๆ
แม่น ตรงๆ
เอาตรงๆ 751
ตรงๆ เลย เออ ตรงๆ
นะครับ สองตัวนี้ ตัดไป 71 57 เอา 5115
เออ คำว่าเฮาตัดก็ได้ บ่ตัดก็ได้
แต่ว่าผู้มักก็บ่เป็นหยังเนาะปู่เนาะ
ผู้มักก็บ่เป็นหยัง มันเอาก็เว้าแต่เฮาเนาะ คำเขาเจ้าเฮาปล่อยไปดุลเขาเจ้าซื้อแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่ากันไว้จักหน่อยหั้นนะ แต่ว่าเว้าพื้นเน้นบาดนี้หั่นเว้าพื้นเน้นทางนี้ก็ปล่อยไว้นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ว่า
ครับ
มันก็ออกได้ไปเบิดนั่นล่ะ
เน้น คือ 5115 ตัวรองคือ 61 เนาะปู่เนาะ
แม่น ตัวกัน
คือปู่อยากให้หนักคือ 51 38 61 แค่นั้น
5115 นี่ล่ะ
5115
ให้กลับอันเนี้ย
ค่ะ
ครับ
หนักพวกนี้
โอ้
เอาไปแท้ๆ หั่น 51 ก็ยังบ่พอ 15
15 ที่ปู่
คำ 15 สิมาบน โอ้ คำ 51 หั่น
ครับ
คำ 15 สิมาล่าง เลขมันสิอยู่สับกันแบบนี้เด้
อันนี้ สามตัวมาสองตัว
เออ เขียนใส่หั่นไว้ เจ้าไว้ถ้าเบิ่งอีกก็ได้
บ่เป็นหยังปู่อันนี้ก็ได้
ปู่ค่ะ จังใดคือเน้นคักแท้ค่ะตัวนี้
ว่าเน้นว่าคักหรอกไป มันมีอยู่ในใจนี่แหละ
ค่ะ
มีในใจบ่ปู่
แม่นแม่น
เอา ผมคือได้แต่นี่ปู่ ลอตเตอรี่กับ 57 กับได้ 71 เหลือ 51 ที่บัดนี้ จะได้กลับไปหา 5115
มันมีสิทธิ์เบิดเลย คือเบิ่งเลขติดตามเนี่ยมันมีสิทธิ์เบิดเลย เผลอๆ มานี่ก็ได้ 02 ก็ได้
ครับผม
05 ก็ได้ 25 ก็ได้
ครับ
ค่ะปู่
บางเทื่อมันก็มานำกัน บ่มานำกันก็แย่
ครับปู่
<coughs> มาตัวเดียวก็มีเด้ เมื่อกี้นี่ ครับ ตัวเดียวนี่สี่
ปูเน้นคัก เน้น 15 บ่ปูหรือ 51
15 51 แล้วบ่เว้า นี่เว้าเป็นสองความ คำมา 51 สิเป็นบน
ครับ
คำมา 15 สิเป็นล่างเลข
ครับปู
มันแยกกันไปได้ ค่ะ คำเล่นหนักเล่นเบามันก็เล่นได้นะ
มีแค่นี้นะท่านผู้ชม แต่ว่าสามตัวปูให้เน้นเป็น 751 เด้อ
แม่นแม่น
751 เอา 7 มาอยู่หลักร้อย 751
ซี่นี่ครับ ถือมันก็เข้าต้นคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ แต่ว่าอยากให้ได้ตรงๆ เนาะปู
เออ ก็ได้ไปเฮาเบียนใส่ซื่อๆ เนาะ
เอาตรงๆ คือ 751
เขียนในของเจ้าละ อันนี้ก็บ่ได้
เขียนไว้แล้วปู บ่เป็นหยังปู เขียนใส่นี่ไว้
แต่ว่าเวลาเล่นนะก็บ่เป็นหยังดอก เพราะเลขมันหางเดียวอยู่แล้ว
งวดนี้ล่ะปู ผมก็มีคิด ผมก็มัก ผมว่าเลขจังใดล่ะปู เพราะว่า 75 นี่ก็ตรงเลขฝันผมเนาะครับ
แม่นๆ
71 นี่ก็ตรง ที่ผมฝันเห็นงูมีห้าหัว งูตัวหนึ่งผมตี 75 57 กับ 71
เนี่ยมันสิพันกัน เข้าใจ
ครับ
มีพัน
แล้วก็เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ
เขาบอก 15 นี่
เออ
50 ทันทีเลย มันสิไปแบบนั้น
ครับ
ปู เป็น 25 ก็เป็นนะ
ครับผม
มันพันกัน ค่อยมั่นใจ 15 51 ชุดนี้ฮะ
ครับ 15 เล่นมาปู 1551
คำ 15 เป็นล่างเต็มๆ เลย คำ 51 สิเป็นบนคือ 53
53 สิมาอีกอยู่บ่คะ
บ่แล้ว เฮาบ่เว้าพื้น
ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ปู ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ 15 เอาลอตเตอรี่ตัวใดไว้
15 ได้เลย
ได้แล้วบ่ปู
นี่
ผมคือได้ ผมเหมาแต่ 75
สี่ใบ
ค่ะ
ผมพันเหมาแต่ 75
38 ก็สี่ใบแหละเท่านั้นแหละ
57
อ๋อ ค่ะปู
จังว่าปู จังมาเห็นเลขปูแล้วผมเลยว่า โอ้ คือมาตรงกันเนี่ยเนาะ 75 71 นี่ปู ผมเลยว่า ผมพันมั่นใจนี่ที่ปู
แม่นคืออันนี้ก็มีสิทธิ์ได้เบิดหั่นล่ะ
57 นี่เด้ เพราะว่าปู เลข 1 กับเลข 7 นี่ มี ขันบ่มา 1 กับมา 7 นี่แหละ
เออ
ครับผม
เนี่ยมัน 7 นี่มันมาแน่นอนแล้วล่ะ คิดว่า 7 นี่
ให้เน้นนี่เนาะปูเนาะ 51 15 38 83
ข้างหนึ่งสิมา
ตัวรองคือ 61 มันบ่ปู
แม่นๆ
รองคือ 61
อันนี้เลขธูป อันนี้
เลขธูป
เฮาไปมัก 31 มักเอาเบอร์นี้ก็เอาหั่นนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า 38 นี่ก็แน่นอนคือกัน
เลขธูป 138 ท่านผู้ชม
เลขแต่ว่าเฮาเลขเสี่ยงทาย มันชุดนี้มันเก่ง 51 15 เว้าซื่อไปอยู่ในใจ
ค่ะ
พวกนี้ก็มาได้เบิดนั่นแหละ มาบ่เก่งนะ คำว่าทุนน้อยก็เอาสองคู่นี่ก็พอ
สองคู่ได้ปู
51 15 แล้ว
51 15 นี่
เออ กันก็
โอ้
16 ไปแล้วแหละ
ครับผมนี่ท่านผู้ชม
สิมาให้เฮาข้างหนึ่งหั้นนะ
นี่ครับ ปูว่าให้บ่าวเฒ่าเขียนนี่ได้สามตัวตรงๆ คือ 751 ถ้ารองคือ 651
แม่น
นะครับ สองตัวนี่ชุดที่ปูให้มานี่มี 71 57 นี่ปูว่า ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าให้รองไว้เด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่ 1551 ตัวรองคือ 61 แล้วก็เลขธูป 138 เน้นไปเลย 38 เน้นแค่นี้
สิมักหลายคนอยู่ดอก
มักหลายปู
ค่ะ
71
เฮาปล่อยไปโดนแล้วเขาเจ้าสิซื้อแล้วเฮาแต่ว่าเฮาบ่ให้ค่าให้นั่นดอก
แม่น ให้ติดไว้เนาะปู
เฮาเน้นซื่อๆ บาดนี้เจ้ามาชุดนี้เฮาเน้นให้ซื่อๆ
ครับผม
หั้นนะแต่มีสิทธิ์ออกได้หั้นนะ
ครับผม
ค่ะ
เฮาเน้นคำซื้อหลายซื้อน้อยก็ ซื้อ 15 51 นี่อันนั้นสองคู่นี่พอ
ครับผม
ก็บ่อยากซื้อหลายอ่ะ
นะครับผม เอาผู้ใดมักเลขสามตัวมาสองตัวนะครับ สามตัวมาสองตัวนะครับ
นั่นแหละ
สามตัวมาสองตัวมี 0 มี 2 มี 5
แม่น
คันปู่ว่าถ้าบ่มา 51 ก็จะเป็น 05 50 นี่แหละนะครับ
เพราะว่ามันตัวนี้ก็ติดแล้วนะ ติด
ติด 5 นะปู่ ฝันดีป่ะปู่
ฮะ ก็ฝันคือ 51 ก็คือ 15 ก็คือฝันตัวนั้นแหละ
ครับผม
ฝันว่าเขาว่าปู่ถืกแล้ว 15 เลขล่างนะ
ค่ะ
ฝันว่าปู่ถืกแล้ว 15 เลขล่าง
นั่นเด้ก็ยังแก้เพิ่นฟังอยู่เด้ซะ
ครับผม
ถืกแล้วเขาเอาเงินมาให้อยู่แล้ว 15 เลขล่างเขาเต็มๆ เลยปู่เอ้ย ว่าซั่นเด้
ครับ
อ๋อ มันฝันหลายเทื่อแล้ว จักเป็นสิแม่นบ่แม่น หามักในใจซื่อๆ เดี๋ยวก็บ่มักนำความฝัน เพราะว่ามันก็กงนี่นำ
ครับ
แล้วมาเบิ่งเลขสามตัวมาสองตัวนี่ก็
ครับผม
มี 5 หั้นนะ
ครับ
เอาง่ายๆ เลย
เอาเนาะครับท่านผู้ชม
ที่ 2 กับ 0 นี่ก็
ปู่เน้นให้คักเลยครับ
มาได้เบิดนั่นแหละ
15 51 เด้อพี่น้องเด้อครับ 71 57 ก็อย่าถิ่มปู่ว่านะครับ ให้รองไว้ 61 กับ 38 เนาะครับผม เอากลับ ขอบคุณ ขอบคุณ
บอกให้เจ้าถิ่มเจ้าด่า
<laughs> บ่ได้ที่ปู่ 71 กับ 75 นี่ครับผม
คนมักหลายเลย
มักหลายเลยนี่ปู่นี่ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ให้เน้นนี่ด้วยครับ 1551 สามตัวให้มันเน้นตรงๆ คือ 751
แม่น
ปู่ว่าให้ติดไว้เลยคือ 51 38 นี่ครับ ตัวนี้เน้น 51 38
ตัวนี้บ่ต้องก็ได้เลย
61
อันนี้คำตัวนี้
ตัวรองบ่ปู่
ตัวรอง เพราะว่าเฮากันไว้อยู่ตัวหนึ่ง
ผู้ใดได้ 71 กับ 57 ก็รองไว้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสามตัวให้มาเน้น 751 ท่านผู้ชมนะครับ เอากราบขอบคุณ ขอบคุณปู่ พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ